สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมนายใบปอ วันนี้ผมจะมาแนะนำ map ของเกม TF2 ให้ ทุกท่านได้ชมกัน สำหรับคนที่เป็นมือใหม่ก็อาจจะมีประโยชน์มากหน่อย ส่วนสำหรับคนที่เป็นมือเก่าเก่าแล้วก็อาจจะ มีประโยชน์น้อยหน่อย อาจจะไม่จำเป็นต้องดูก็ได้นะฮะ map ที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่นี้คือ Payload Barn Blitz นะครับ map Payload คืออะไร map Payload คือ map ที่ จะมีฝ่ายหนึ่ง เป็นฝ่ายบุกก็คือเข็นรถนะครับ แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายกันไม่ให้เขาเข็นรถนะครับ โดยเดี๋ยวผมจะเริ่มจาก Spawn Point ของฝ่ายบุกก่อนนะครับ นี่คือหน้าตาของ Spawn Point ฝ่ายบุก พอเดินออกมาปุ๊บจะมีทางออกอยู่ 3 ทางนะฮะ ทางซ้ายตรงกลางแล้วก็ทางขวา เดี๋ยวมาดูทางซ้ายกันก่อน ทางซ้ายออกมาปุ๊บจะเจอกับประตูอันเล็กๆนี้สามารถ เอา sniper มาซุ่มยิงได้ครับ ซุ่มยิงไปที่บริเวณนี้ ส่วน บริเวณนี้ส่วนใหญ่จะมีคน ของฝ่ายกันมาอยู่ อย่างเช่นพวก sniper หรือไม่ก็ demo อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ผม recommend ให้ engineer มาสร้าง dispenser บริเวณนี้ แล้วก็ให้พวก soldier แล้วก็ demo spam ลงไปข้างล่าง นะครับ ส่วนตรงกลางก็ไม่มีอะไรครับ เป็น จุดที่จะออกไปเข็นรถ ส่วนจุด ทางขวานี้เป็นจุดที่ผมคิดว่าน่าจะ เป็นจุดที่ฝ่าย บุกควรบุกออกไปครับ เพราะว่าจะมีหินใหญ่ตรงนี้ คอยกันไม่ให้ศัตรูยิงมาจากทางด้านนี้ได้นะครับ ก็พอบุกออกมาได้ถึงประมาณนี้ก็สแปมเพื่อเคลียร์พื้นที่บริเวณนี้ให้หมดนะ ตรงนี้จะมีเลือดกลางให้เก็บ ส่วนสำหรับฝ่ายกันสำหรับ point แรก ผมแนะนำให้คุณตั้ง dispenser ตรงนี้ แล้วก็ sentry บนหลังคานี้ครับ หรือไม่ก็ตรงนี้ที่บอกไปแล้ว ตั้ง sentry ตรงนี้ แล้วก็แต่ตรงนี้ต้องให้เพื่อน คลาสอื่นๆมาช่วยยิงด้วย ก็พอคุณเข็นรถมาได้ถึงระดับหนึ่งตรงนี้มันจะ เข็นต่อไปยากครับ เพราะว่าฝ่ายกันเขาจะมาสร้างป้อมบริเวณตรงนี้ แต่ตอนนี้ไม่มีคนสร้างตรงนี้ด้วย แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้มีเหล็กใหญ่เลือดเล็กไม่มีอะไร ส่วนฝ่ายบุก ทางที่ผมแนะนำให้คุณไปก็คือทางนี้ครับ คุณสามารถกระโดดขึ้นมาตรงนี้ได้ ปุ๊บแล้วก็เข้ามานี่ออกมานี่นะฮะ หรือไม่ก็เดินตรงนี้มาก็ได้ แต่ตรงนี้ แต่ขึ้นทางนี้จะดีกว่าครับ เพราะว่าฝ่าย กันนั้นเขาจะสังเกตเห็นได้ยาก พอขึ้นมาถึงตรงนี้ปุ๊บเราก็เคลียร์พื้นที่บริเวณนี้ อาจจะมีคนมาดักรอก็ส่ง ควรเหลียวไปมองด้วยฮะตรงนี้ บางที spy อาจจะมาดักจิ้มคุณได้ แล้วคุณเดินมาเลย พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ ก็จะง่ายแล้ว คุณสามารถ spam rocket หรือไม่ก็ระเบิดของ Demoman เข้ามาทางนี้ครับ เพื่อเคลียร์ sentry ที่อยู่บริเวณนี้ทั้งหมด พอคุณเคลียร์ได้แล้วคุณถึงจะมีโอกาสที่จะเข็นรถไปต่อได้นะฮะ ส่วนจุดนี้มีอะไรบ้าง มีเลือดกลางกับเหล็กใหญ่ ในห้องนี้ก็ไม่มีอะไรครับ spy อาจจะมาแอบได้ อันนี้พอคุณได้ point แรกแล้วนะฮะ spawn point ของฝ่ายกันนะครับ จะถูกเด้งไปอยู่จุดที่2 จากตอนแรกมันอยู่ตรงนี้ ซึ่งใกล้มาก ก็พอคุณ cap point นี้ได้เสร็จ คุณก็จะสามารถเข็นรถต่อไปได้ง่ายฮะ แต่อันนี้ <laughs> รู้สึกเขาจะไม่ทำลาย เขายังทำลายตรงนี้ไม่ได้ มันก็เลยยังมี warp ของ engineer ทำให้มันเข็นรถต่อไปไม่ได้ เราก็ไม่ต้องไปรอครับ มาดูกันต่อว่าแบบนี้มีอะไร ตรงนี้จะมีเลือดใหญ่ให้เก็บฮะ <coughs> ตรงนี้ก็อาจจะเป็นจุดที่ spy มาฝ่ายกันแอบเพื่อมาจิ้มคนเข็นรถตรงนี้ได้ พอคุณเข็นรถมาได้บริเวณนี้ครับ รถมันจะหยุดที่ตรงนี้เพื่อรอให้ไอ้กลมๆนี่หมุนเปลี่ยนทาง พอไอ้กลมๆนี้หมุนเปลี่ยนทางเสร็จปุ๊บ ประตูตรงนี้จะเปิด ประตูตรงนี้เช่นกันนะฮะ จะเปิด แล้วเราก็เข็นรถต่อมาได้ตามทางนี้ เรามาดูบริเวณนี้กันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง บริเวณนี้มีจุดน่าสนใจคือจุดนี้ที่คุณควรระวัง บางทีอาจจะมี sentry หรือไม่ก็ heavy มันดักซุ่มอยู่ เดี๋ยวผมจะซูมขึ้นมาข้างบนดูตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็เช่นกันอาจจะมี sentry มาตั้ง ถ้าคุณเป็น เดี๋ยวผมแนะนำของบริเวณนี้มีอะไรให้เก็บบ้าง มีเหล็กใหญ่ตรงนี้ให้เก็บ แล้วก็มีในห้องนี้ฮะจะมีเลือดกลางแล้วก็เหล็กเล็ก แล้วก็มีวัว อ้าวเหี้ยวัวปลอม <laughs> คุณสามารถเดินขึ้นมาข้างบนนี้ได้ฟื้นเข้าตรงนี้หรือไม่ก็ตรงนี้เลยก็ได้ ขึ้นมา เพื่อเคลียร์บริเวณนี้ แล้วก็เคลียร์บริเวณที่เขามาดักคุณ ตรงนี้มีเลือดกลางแล้วก็เหล็กใหญ่ ถ้าคุณโชคดีมากๆคุณเข้ามานี่ได้ปุ๊บแล้วหย่อนตัวลงนี่จะมีเลือดกลางให้คุณเก็บ และคุณก็จะมาอยู่ ข้างหลังศัตรู เพราะว่าศัตรู ถ้าถึงพอยต์ประมาณนี้เขาจะอยู่บริเวณประมาณนี้ครับ ถ้าคุณปุ๊บแอบล่อเข้ามาข้างหลังได้แล้วก็ยิงตุ้มๆๆตายหมด ล้อเล่น <laughs> ถ้าโชคดีอาจจะได้ เรามาดูทางที่เปิดแล้วจะมีอะไรฮะ ทางนี้พอคุณเข็นรถที่ผมบอกมาถึงจุดตรงนี้ แล้วมันหมุนเสร็จปุ๊บประตูนี้จะเปิด เปิดปุ๊บคุณไปไหนได้บ้าง ลงนี่ก็มาห้องที่มีวัว หรือไม่ก็มาทางนี้ เพื่อยิงสแปมไปที่จุดที่เขาดักเราได้ ถ้าเขามีการดักคุณก็ควรมาทางนี้ แล้วก็สแปมไป จะดีกว่าที่คุณไปยิงจากด้านล่างนะครับ <coughs> เรามาดูทางนี้กันต่อ ทางนี้ขึ้นมา <coughs> แล้วก็ถ้าคุณเข็นรถมาถึง เดี๋ยวนะ ผมดูก่อน มาถึงจุดนี้ครับ ก็คือจุดที่2 ประตูตรงนี้จะเปิดนะครับ คุณสามารถทำให้คุณสามารถเดินลงมาจากตรงนี้ได้ หรือไม่ก็ขึ้นมาจากตรงนี้ แล้วก็เข้าประตูนี้มาที่นี่ได้ เข้ามาตรงนี้ดียังไง คุณจะอยู่บนพื้นที่สูงและ สามารถยิง ลงไปข้างล่างตรงนี้ได้ หรือไม่ก็มาซุ่มจุดซุ่มของ sniper ก็ได้ครับ และคุณก็ยังสามารถจัมป์ปึ้งขึ้นไปตรงนี้ได้ หรือไม่ก็รอบมาข้างล่างนี้ได้ จุดข้างล่างนี้จะมีเลือดกลาง ถ้าผมจำไม่ผิดเลือดกลางตรงนั้นนะฮะ ให้เก็บ ขึ้นมาปุ๊บถึงระดับ ตามบันไดเรื่อยๆ แต่ขึ้นมานี่ค่อนข้างเสี่ยงครับ ถ้ามีศัตรูอยู่ข้างบนนี้ แล้วยิงออกไป แต่ศัตรูส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อย ลงทางนี้ เขาจะลงทางนี้กัน เพราะมันเร็ว เพื่อไป ยิงเราที่เข็นรถมา ส่วน บริเวณนี้มันจะเป็น spawn point ของศัตรูนะครับ ถ้าคุณ มาดักยิงเขาก่อนเพื่อตัดกำลัง ไม่ให้ไปยิงคุณ บริเวณนี้ครับ บริเวณนี้มันจะเป็นจุดที่ยาวหน่อย เข็นรถ ค่อนข้างยาว ถ้าคุณไปดักเขาก่อนได้ คุณก็สามารถเข็นรถต่อเนื่องมันได้อย่างค่อนข้างสบายครับ แล้วก็ บริเวณหลังคาพวกเนี้ย เป็นจุดที่ sniper ฝั่งกันเขามักจะมา ซุ่มยิงนะครับ สามารถเคลียร์ได้โดย มาทางนี้ หรือไม่ก็ขึ้นมาจากข้างล่างนั้นก็ได้ พอขึ้นมาได้คุณก็ขึ้นมาบนนี้ต่อ ตรงนี้มีเหล็กกลางแล้วก็เลือดเหล็ก แล้วก็ลงมาข้างล่างนี้คุณก็จะเห็นแล้วหลังคาที่ sniper ฝั่ง กันเขามักจะมาซุ่มยิง ก็จัดการเคลียร์เรียบร้อย มองทางนี้ก็เหมือนกัน อ๋อ เนี่ยครับ จะมองเห็นหลังคา ก็เคลียร์ให้เรียบร้อยก่อน บ้านนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว เรามาดูกันต่อครับว่ามีจุดไหนน่าสนใจอีกบ้าง ก็มีตรงนี้นะครับ เราสามารถเดินเลาะขึ้นมาบนเหล็กเนี่ย แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ก็ได้ฮะ ตรงนี้มีเลือด เอ้ย มีเหล็กเล็กให้เก็บ ฟืบ sneak มาตรงนี้ คุณก็จะยังอยู่ high ground อยู่ เพื่อคุณก็สามารถสแปมมาบริเวณนี้ได้ เพราะว่าฝั่งการเขาจะมาอยู่บริเวณนี้กันนะ ถ้าคุณเดินมาจากข้างล่างนี้ปุ๊บ ก็จะเสียเปรียบหน่อย เกมนี้ถ้าเราอยู่ที่สูงมันจะได้เปรียบศัตรูนะ ลืมบอกไป ส่วนนี้มีเลือดเล็ก แล้วก็ พอแล้วก็ เอ้ย เดี๋ยว <laughs> ตรงนี้มี เลือดกลางแล้วก็เหล็กใหญ่ คุณสามารถล่อมาตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็จำมาตรงนี้ <laughs> แล้วก็กระโดด จากตรงนี้ไปตรงนู้นได้เพื่อไปเก็บเลือดนะฮะ ก็พอเคลียร์บริเวณนี้เสร็จ เข็นรถมาถึงตรงนี้ จุดต่อไป จุดที่น่าสนใจต่อไปก็คือ แหลกนิดนึง ประตูนี้ครับ ส่วนประตูนี้เป็นประตูหลัก ไม่ควรที่จะดันทุรังเข็นเข้าไปนะครับ เพราะว่า หรือไม่คุณก็เข็นมาแค่บริเวณนี้ก็พอฮะ เพราะว่าดูนะฮะ ประตูมันเล็กมาก แล้วศัตรูสามารถสแปมทุกสิ่งอย่างเข้ามาตรงบริเวณห้องนี้ได้ ทำให้คุณ ยากครับ ถึงจะ Uber ก็ยากที่จะเข็นต่อฮะ ทางที่ผมแนะนำที่สุดก็คือทางขวา ทางขวานี้เข้ามามีอะไรบ้าง มีเลือดเล็ก ไม่มีอะไรน่าสนใจ แต่ที่น่าสนใจคือบันไดนี่ครับ ขึ้นไป คุณจะเจอกับห้องนี้มีเลือดเล็ก แล้วก็เหล็กเล็ก ถ้า engineer ฝั่งเรามาสามารถสร้าง warp แล้วก็ ป้อมอะไรต่างๆบนนี้ได้ เราจะได้เปรียบมากครับ ว่าจะลดเวลาในการเดินได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็จุดนี้น่าสนใจไงคือคุณสามารถสแปม เห็นไหมครับ ลงไปบริเวณนี้ได้ทั้งหมดเลย ส่วนจุดเกิดของศัตรูก็คือตรงนู้น แล้วก็ตรงนี้ ถ้าเราอยู่ตรงนี้แล้วเรา เคลียร์ เราสามารถมายืนตรงนี้ก็ได้ฮะ แล้วก็เคลียร์บริเวณพวกนี้ให้หมด เคลียร์ได้ปุ๊บคุณก็จะสามารถ เข็นรถได้ต่ออย่างสบายใจฮะ ส่วนอีกทางหนึ่ง แต่ทางนี้ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่าคนจะรู้เยอะว่าเราชอบบุกทางนี้ พอขึ้นมาปุ๊บ มันก็เป็นพื้นที่ที่สามารถสแปมลงไปข้างล่างได้ดีเหมือนกันนะฮะ แต่ศัตรูก็ จะมุ่งความสนใจแล้วก็สาดกระสุน ทุกอย่างไปที่บริเวณนั้น ค่อนข้างมาก ทำให้บุกยากกว่าทางนี้ ส่วนทางนี้ศัตรูสามารถสแปมไปได้ก็ ประมาณหนึ่งนะครับ ซึ่งคุณอาจจะ dispenser ตรงนี้ warp ตรงนี้เพื่อหลบกระสุนที่สแปมเข้ามาก็ได้ ส่วนตรงนี้คุณจะมีจุดตั้ง warp dispenser ได้น้อยกว่าในห้องนั้นนะครับ ก็สำหรับฝ่ายกัน ผมแนะนำให้คุณเปลี่ยนความสนใจจากตรงนู้นเป็นตรงนี้แทนนะครับ ถ้าคุณ กันไม่ให้เขาเข้ามาได้ จุดนี้สามารถเข้ามาได้2ทางก็คือ rocket jump เข้ามากับเดินเข้ามาจากด้านล่าง คุณอาจจะมาตั้งป้อมบริเวณนี้เลย แล้วก็ให้เพื่อนๆคอยเคลียร์ไม่ให้ใครมา rocket jump เข้ามาจากด้านบน อาจจะแยกกรุ๊ปเป็น2กรุ๊ปอยู่ตรงนี้1กรุ๊ปแล้วก็ กัน ด้านนี้1กรุ๊ปส่วนตรงกลางนี้ไม่ค่อยจำเป็นนะเพราะว่ากันง่ายมาก เรามาดู จุดเก็บของสำหรับ บริเวณสุดท้ายนี้มีเลือดใหญ่ตรงนี้1อัน เลือดเล็ก1อัน เล็กใหญ่1อันตรงนี้นะฮะ ก็ไม่มีอะไรแล้วสำหรับ การแนะนำแมป กินเวลาไปเท่าไหร่ไม่รู้ เดี๋ยวผมจะลองไปเล่นให้ดูเป็นฝ่ายอะไรดี ฝ่ายกันละกัน ผมลืมบอกไปว่า Barnblitz เป็น payload ที่มีแค่ map เดียวฮะ ไม่เหมือนกับโกลาที่จะมี3 map ที่พอเข็นไปได้สัก เอ้ย พอชนะ map หนึ่งแล้วมันก็จะต่อ map 2 map 3ไปเรื่อยๆฮะ แต่ส่วน Barnblitz นี่มีแค่ map เดียว ก็คือ คุณ เข็นชนะปุ๊บมันก็ไม่มีแมป2ต่อฮะ ก็เข็นชนะก็คือชนะแล้วก็เปลี่ยนคนแค่นั้น โอ้ตอนนี้ทีมผมมีคนน้อยกว่าแล้วก็มี snipe 3เอ้ยไม่ใช่มี spy 3ตัว Soldier 2 Pyro 1 Medic 1 Engineer 1 Engineer 2เอารู้สึกจะแพ้เข้ามาช้าไปหน่อย
โหชนะได้ไงวะเนี่ย
เล่นกันอยู่3คนนอนจริง
เออ medic กูมีมึง
ใช่
ตาย
โอ้
ตายแม่ง